สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ป้าบัวก็ได้มาแวะเยี่ยมน้องแมงทับพลูนะคะ วันนี้แมงกะบี้ไม่อยู่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีรับ
สวัสดีค่ะ
เหรอก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
วันนี้ป้าบัวจะมาถามอาการ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไม่มี
เอาเบียร์ข้าวล่างเลยเด้อสบายเลยอยู่ใกล้
น้องแมงทับพลูนะคะว่าดีขึ้นหรือยัง
ครับผม
ได้ข่าวว่าตกรถหายหรือยังคะ
ฮะ ก็ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่า
อ่านี่นะคะ
อืม
ป้าก็เพิ่งว่างงานเนาะเพิ่งได้มาเยี่ยมนะคะ
ครับผม ครับผม
ทำงานในไร่เพิ่งเสร็จ
อืม
ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมนี่
ยังเลยครับผมข้าวเช้านะฮะ
อ๋อ พอดีป้าว่าจะแวะมาหาแมงกะบี้ด้วยพอดีแมงกะบี้ไม่อยู่นะคะ
ครับแมงกะบี้น่าจะไปธุระนะฮะ
ไปไหนคะ
ได้ยินข่าวว่าไปกำแพงไม่ใช่เหรอ
อ๋อไปกำแพง แล้ววันไหนก็จะกลับมาคะ
สองสามวัน
อีกสองสามวันเนาะแล้วป้าจะได้เจอไหมเนาะนี่ป้าว่าจะลงกลับบ้านเหมือนกันนะ
ป้าป้า
ป้าว่าจะไปโคราช
เหรอ
อีกไม่กี่วันนี่แหละ จะลงไปเยี่ยมบ้าน ไงคะสบายดีไหมคะค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งมาถึงจ้ะ
เหรอคะทานข้าวหรือยังคะ
พามาแล้วค่ะเมื่อเช้า
อ๋อค่ะ
พามาในรถแหละแวะตลาดอะไรนะ
ค่ะ
ตลาดบัว บัวขาวเหรอก่อนถึงนี่ห้าสิบโล
บัวขาว อ๋อค่ะ
ตื่นเช้าแล้ว
อากาศดีไหมที่นี่
ดีมากเลยค่ะ
ดีเนาะ
โอ้ดีมากเลยเจอร้อนๆมามาเจอที่นี่ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อากาศดี
ดีมาก
ชอบมาต้องมาอยู่ด้วยกัน
นี่ค่ะ พักที่เนี่ยอยู่ใกล้ๆน้องแมงทับพลูใช่ไหม
อ๋อ มาแล้วใช่ไหม ค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้อะน้องแมงทับพลูได้มีเพื่อนนะคะเนาะ ดูแลน้องด้วยด้วย
เพื่อนรุ่นป้านะลูกเนาะ
จ้าป้ากับรุ่นลูกรุ่นหลาน
ดูในคลิปอะเห็นช่างตั้มน่ะอากาศดีดีจริง
ค่ะอากาศดี เย็นด้วยเนี่ย
ๆ มาถูก
ลมลื่นด้วย
ก็
ไม่ร้อนเย็นสบายนะคะ ใครก็อยากมาอยู่นั่นเนี่ย สบาย มีที่ให้พัก
อยากมาตั้งแต่ปีกายแล้วดูในข่าวแล้วนะแต่ว่าขายของไม่
ค่ะ จ้า
มีโอกาสมาเพิ่งนี่ค่ะช่วงนี้
ค่ะ
เงียบเหงาร้านค้าเงียบเหงา
ขายอะไรคะ
ขายผ้าห่มนาโนนี่ค่ะ
อ๋อหน้านุ่มดีจังเลย
ผ้าห่มนาโนส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะคะนี่
อ๋อ จับดูสิคะ
ผ้าห่มนาโนหกฟุตอ้าว
อื ม
ให้ดูเลยค่ะ
ผ้านุ่มดีนะเนี่ยมองดูแล้วนะคะ
จ้ะ
น่าจะอุ่นเนาะปีหน้าหนาวแล้วนี้เนาะ
อุ่นค่ะหนานะ
อ
เย็บืขอบอย่างดีค่ะผ้าห่มนาโนหนานุ่ม
ม ค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ
สีไม่ตกนะคะ
สวยนะคะ
มีอ่า มีช่องของเจ๊เพชรมาไกลด้วยค่ะเปิดมาเก้าเดือนแล้ว
สีสวย อ๋อ เจ๊เพชรมาไกลนะคะ
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้ว เพราะว่าขายของ อ่ามีเพจมีเพจด้วย
อ๋อค่ะค่ะ สวยนะคะนี่
ค่ะ ส่งทั่วไทยนะคะ
อุ่นมากเลยนะนี่ค่ะ
ผืนละสองร้อยห้าสิบบาท
อ
เก็บเงินืปลายทางค่ะ
ม ไม่แพงนะคะ สองร้อยห้าสิบผ้านิ่มๆนะคะนี่
ค่ะ สนใจติดต่อสั่งได้นะคะ
สวยนะนะคะ นี่นะคะสนใจติดต่อสั่งได้นะคะ
ส่งให้ทั่วไทยเลยค่ะเก็บปลายทาง
เจ๊อะไรคะ
เจ๊เพชรมาไกลค่ะ กดติดตามกด
เจ๊เพชรมาไกลนะคะ
ซับอะไรนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีคนติดตาม 12 คนแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
YouTube กกอกใจดีมาก ๆ เลย
ค่ะสู้ๆนะคะ
ช่วยฝากช่องด้วยนะคะ
ค่ะ นี่นะโอ้ย
นี่ค่ะ
นุ่มมากเลยนะคะนี่
ผมได้สองคนเลยนะคะคงคนเดียวนี่ห่อเลยค่ะอุ่นหนานุ่มนะคะ
จับนุ่ม ใช่ใหญ่มากเลยนะคะ
หนานุ่มไหมคะ
ผ้าหนานุ่มด้วยนะคะ
มีลายเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าอ่า
ค่ะสวย
ค้ากันไปค่ะลาย
ค่ะ
ลายเรามีเยอะๆอันนี้เอาโชว์
ไม่ไม่เอามาด้วยเหรอคะมาเหรออืม
เอามาค่ะพร้อมส่งค่ะถ้าเกิดลูกค้าสั่งนี่เราก็มีร้านอยู่โรงเกลือค่ะ
ค่ะ ค่ะสวย
ส่งให้ได้ค่ะเจ๊เพชรมาเที่ยวที่นี่แต่ว่าก็ขายของไปด้วย
อยู่โรงเกลือนี่อยู่แถว โรงเกลือนี่อยู่แถวเอ่อ
ปอยเปตติดอะไรอรัญญประเทศติดอ่าปอ้ยเปตค่ะมาไกลค่ะเจ๊เพชรมาไกลค่ะช่องชื่อช่องก็เจ๊เพชรมาไกล
โอ มาไกลนะคะนี่ อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ มาไกลนะคะ
ฝากกดให้ด้วยนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ
และเข้าไปดู
เจ๊เพชรมาไกลนะคะ
ค่ะ เข้าไปดูเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะมีผ้าห่มมีสินค้าจากโรงเกลือ
ฝากเอ่อ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ราคาส่งราคาปลีกมีหมด
ค่ะ ค่ะ สวยสวย
เก็บเงินปลายทาง
ค่ะ สวยมากเลยค่ะนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ นุ่มดีนะคะเนาะ
ค่ะนุ่ม
ค่ะสวยนะคะ
เหมาะกับหน้าหนาวมากเลยเนาะ
ค่ะนุ่มมากๆเลยนะคะนี่ป้าจับดูนี่นุ่มนะคะ
หรือว่าหน้าร้อนเรานอนในห้องแอร์เปิดแอร์ก็อุ่นพอดีค่ะ
ค่ะ ผ้านุ่มมากหนาด้วยนะคะ
สวยงาม ค่ะ
ไม่ใช่ผ้าบางนะคะ หนานะคะ นี่ หนามากๆเลย ลายสีสันก็สวยเนาะนี่เนาะ
ค่ะ อันนี้อย่างอย่างหนาเลยค่ะหนานุ่ม
ค่ะ ค่ะ หนานุ่มมากนะคะ
ค่ะเราเอาคัดเกรดเกรดหนานุ่มมา
ป้ายังอยากได้เลยดินุ่ม
ถ้าซื้อที่นี่ก็ร้อยเก้าเก้าค่ะ ไม่มีค่าส่งค่ะ
อ๋อเหรอคะเออเดี๋ยวป้าสนใจอยากได้สักผืนนะคะ
ค่ะ ค่ะมีค่ะ เดี๋ยวเลือกได้ในกระท่อมพอหมดเดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวป้าจะอุดหนุนเจ๊เพชรหนึ่งผืนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าชอบนะคะ
ค่ะ มีเยอะเลยค่ะ
แค่จับดูก็รู้แล้วว่านุ่มนะคะ นี่ไม่ได้พูดเล่นนะคะนุ่มนุ่มนะคะ
ใส่มาเต็มรถเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าปะ
ค่ะ
ไปดูผ้ากันนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ น้องถ้าภูหายไวเด้อเดี๋ยวป้าดูผ้าห่มก่อนนะ
เพิ่งจะขนเข้ายังลกอยู่เลยนะแบบจองไว้ก่อนนะนี่ค่ะ
จ้า ไหนคะ
ป้าเปิดประตูถ่ายเลยอย่าอย่า
ถ่ายได้เหรอ
อ่า จ้า เพราะว่ายังอยู่ในถุงในแพ็คอยู่นะคือ
ค่ะ ขออนุญาตถ่ายเนาะ
จ้า เพิ่งจะขนเข้าไงเพิ่งลงลงจากรถเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่จ้า
โอ้ เยอะแยะเลยนะคะนี่
แต่ถ้าใครจะอ่าสั่งไปขายมีราคาส่งให้นะคะ
มีแต่ผ้านะคะ อยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ ราคาส่งเราก็จะ
อืม
ห้าสิบห้าสิบผืนขึ้นนะคะ เรามีราคาส่งให้ค่ะ
อะไรขายเสื้อผ้าถุงเท้าด้วย มีหมดทุกอย่างเลย
ถุงเท้าเอามาใช้เองว่ามันหนาวนะค่ะเปิดไฟนะคะป้าบัวเปิดไฟขวามือนะจ้าค่ะนั่นค่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอคะ นู่นนะคะ อยู่ข้างในนะคะ
ค่ะป้าบัวเลือกได้เลยว่าคือมันจะอยู่ในถุงคือถุงพร้อมส่งมีถุงซิป
ผ้าห่มอยู่ข้างในนะคะ ขึ้นมายกให้ป้าได้หน่อยไหมคะป้าไม่อยากเข้าไป
ถุงซิปเหรอ
อ๋ออยากได้แบบอย่างนี้
ลายอย่างเหมือนกันหมดค่ะผ้าเนื้อผ้าเหมือนกันแต่ผิดที่ลาย
เออ ค่ะ ค่ะจะอยากดูลายนะคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ลายนี้มีไหมหรือยังไง
ลายนี้ลายนี้
มีลายลายลายสีเนาะ
โอ้ลายเยอะมากแต่ว่าลายจะไม่ซ้ำกันนะคะ
นะคะ นะคะป้าอยากได้แบบสีหวานๆหน่อย
อ๋อ สีชมพู
เรามาดูสิอ่ะเข้าไปดูให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้สีชมพูนะคะ
ค่ะป้าไม่กล้าเข้าไป
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะพอดีเพิ่งขนเสร็จไง
ขออยู่ข้างนอกแล้วกันนะคะ นะคะ
เดี๋ยวดูให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าจะช่วยอุดหนุนหนึ่งผืนนะคะ
ของยัง โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
มาถึงก็มี
ข้าป้าจับดูแล้วนุ่มนะคะ นุ่มนะคะ
อันนี้ราคาเหมือนหน้าร้านที่นู่นเลยนะคะคือเรา
ค่ะ ค่ะ
เรามาเองไงก็เลยเอาติดมา ถ้าเป็นชอบสีหวานหวาน
ทำไมไม่ออกไปขายโชว์ข้างหน้าเลยล่ะคะ
ๆอ๋อก็
จะได้ขายได้
เอามาออนไลน์ขายออนไลน์อยู่นะคะ แล้วก็ส่งทั่วไทย
แล้วขายอย่างนี้ได้ถ้า FC หรือใครเห็นก็ขายได้ เพราะช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ
นี่ถ้าชอบหวานหวานๆก็คงจะเป็นนี่น้องแมวไหม
อืม
สีหวานหวานๆเนี่ย
ไม่เอาน้องแมว
เนี่ยส่วนมากจะอย่างเงี้ยน้องแมว
อ๋อมี
ค่ะ
มีลายอะไรมั่งคะ
เยอะเลยค่ะลายเดี๋ยวให้ดูนะคะ
ชิ้นสีเข้มๆอ่ะ
สีเข้มเหรอเนี่ยนะคะเนี่ย
ใช่ อืม
สีเข้มก็จะมีอย่างนี้นะอ่านี่ค่ะ
ค่ะ โอ้
เนี่ย
โอ้ลายสวยๆทั้งนั้นเลย
ดูอย่างนี้ค่ะเออเพราะว่าถ้าเปิดมาเดี๋ยวมันฝุ่นจับเยอะไงเดี๋ยวลูกค้าจะว่าเรา
ลายการ์ตูนอะไรนี่
ค่ะ เนี่ย จะเป็นการ์ตูนมีหลายลาย
อืม
ใครมาย้ายมาอยู่เนี่ย
เจ๊เพชรมาไกลค่ะสวัสดีค่ะ
เจเพชรมาไกลค่ะ
โอ้ครับ
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัว
มาอุดหนุนผ้าห่มนี่ผืนลายเก้าเก้า
นึกว่าน้องแมงกะบี้ย้ายมาค่ะ
นุ่มๆ จับดูสินี่
สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย
ช่องหนูนาค่ะ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
นี่หนูนานะคะ
นึกว่าน้องแมงกะบี้มา
ลายนี้ก็นุ่มนะ
นุ่มอันนี้ก็เพิ่งเปิดมาห่มในรถแหละก็เพิ่งมาใช้มาในรถแค่นั้นคือห่มไง
เนาะ จ้านี่สวย ลายนี้สวย
ใหม่หมดค่ะ แต่ที่ถ้าเราเปิดมากไม่ได้
ลายโปเกมอนมีไหมโปเกมอนนี่ลายหมีหรือลายอะไรคะนี่
ถ้าเกิดเราเปิดมากเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวลูกค้าจะบ่นว่ามีฝุ่นมีอะไรนะ
เป็นลายหมีหรือลายอะไรคะนี่
มีเยอะเลยค่ะ
มีหรือเปล่า
คือ
เดี๋ยวป้าดูกันไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
ค่ะ ไม่ต้องเดี๋ยวมันฝุ่นเดี๋ยวลูกค้าจะเดี๋ยวเดี๋ยวดูไอ้ที่นี่ให้ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลย
จ้าเดี๋ยวคุณจะเกาะ จ้า
เพิ่งขนลงจากรถ
โอ้เก่งนะนี่คนมา
เอาใส่รถมาค่ะได้แค่เต็มืนะ
อ ม
ถ้ารถใหญ่ไม่ต้องใส่เอามาเยอะกว่านี้ไง เพราะว่าจะต้องส่งให้ลูกค้าด้วยวางนี่ก่อนเนาะนี่เพิ่งเอายกลงจากรถค่ะจะได้สะดวกนี่สีนี่ก็มีนะ
จ้า จ้า โอ้สวย
สีม่วงโทษนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดูที่ให้เปิดให้ดู
จ้า อยากลายการ์ตูน
นี่ไงอยากได้ลายนี้ใช่ไหม
นี่แหละ ลายนี้แหละลายโปเกมอน
ค่ะ อันนี้ใหม่กว่าอันนั้นมันเปื้อนฝุ่นในรถมาแล้วเห็นไหมนี่
จ้า ลายอะไรเนาะนี่
ลายม้าลาย
ลายมาลายลายโปเกมอนมีไหมโปเกมอนน่าไม่น่าจะมีนะ
ม้าลายหรืออะไรนะ ไม่แน่ใจค่ะ คือ อันนี้ก็ลายหมี เพราะว่า
อืม
คือลายนี่จะจะหมดมีมาหมดไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าลูกค้า
ลายหมีนี่ก็สวยนะ
สวยทุกลาย อันนี้ที่คัดมานะให้เด็กที่ร้านคัดให้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้ลายสวยนะคะ อืม ลายหมีนี่ สีสีแบบไม่มีสีขาวมีไหม
ไม่มีค่ะ คือแต่ละลายแต่ละสีมันจะเป็นของ
มีแต่สีนี้เหรอ
อ่า เอกลักษณ์ของเขาอย่างนั้น
อืม
ก็คืออย่าง
เอาลายนี้ดีกว่า
มาล็อต สวยทุกสี
เพราะว่าลูกชายมัน
เท่าที่ดูนะ สวยทุกสีแล้วค่ะ เพราะว่าคือเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสีชมพูคือเน้นสีมากกว่านะส่วนมากลูกค้าจะบอกเน้นพื้นสีเพราะว่าลายบางทีมันหมดเนี่ยค่ะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
บางทีลูกค้าสั่งมาอีกแบบนึงหมดแล้วเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยสมมติคุณลูกค้าสั่งนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนที่อยู่ใกล้เอาไปก็
อืมสวยมากเลยนะคะ
หมด รอล็อตใหม่อันนี้ อันนี้ก็แมวเข้มค่ะ
สวยทุกสีนะคะนี่นะคะถ้า FC สนใจสั่งได้นะคะ
สวยทุกสีค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ
สั่งได้นะคะเจ๊เพชรมาไกลนะคะ
ค่ะ เข้าไปที่ช่อง
สวยทุกสีนะคะ
YouTube เจ๊เพชรมาไกล แล้วก็ add ID Line สั่งก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ใช่นี่ลายสวยมากค่ะ
บอก ID Line ได้ไหมคะ
ID ไลน์นะคะ
ได้ไหม
ได้บอกเลย
ศูนย์เก้าแปดแปดสองหกสามศูนย์ห้าสี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ชื่อร้านอีสานพาแซบเมืองอลันคือกดเข้ามาค่ะ
ค่ะถ้าสนใจสั่งซื้อได้ที่นี่นะคะ
สั่งทางไลน์ได้ชื่อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรปุ๊บ
ใช่
เรามีเก็บปลายทางค่ะ
ค่ะ
หนึ่งผืนสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง
ค่
ถ้าสี่ผืนเก้าร้อยค่ะ
โอ้ถูกมากนะคะ
ส่งฟรีนะคะ
ค่ะ
ราคาราคาส่งจากโรงเกลือเลยค่ะ
สวยนะคะ ค่ะ ผ้านุ่มด้วยนะคะ ผ้านุ่มมากนะคะ
นุ่มนุ่มคือ นุ่มทุกผืนเลย ใคร
ป้าจะได้ลายหมีนะคะ
อยากได้อะไรหมีล่ะคะ
ใช่อะไรหมีแล้วกัน
หลายใจ
คนหลายใจ นี่นะคะ เพราะว่าลูกชาย
มันสวยทุกผืนนะคะ
ใช่ลาย
ดูแล้วแบบหยิบผืนนู้นก็สวยผืนนี้ก็สวย
ลายนี้ก็สวยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยลายลายอะไรนะลายนี้ก็สวย
สวยทุกลาย
สวยมาทุกลายนะคะ
ทำไมแม่ค้าเปิดผมเองเลยแม่ค้าก็ชอบลายนะ
อันนี้ป้าจะไปผมเอง สวยนะคะ ลายขาวนะคะ สีนี้ก็สวย แต่ว่าคงไม่มีอีกแล้วลายนี้นะ
มีมีล็อตหน้าค่ะ คือมันจะแบบว่า ไม่แน่ใจว่ามีกี่ผืนนะคะ
นี่ลายนี้น่ะสวยแต่มันไม่มี ลายนี้น่ะ ป้าชอบลายนี้แหละ แต่มันไม่มี ลายอะไรนะ ตัวอะไร
นี่ใช้ไปหลายชั่วโมงแล้วไม่ใช่ใช้ก็คือเหมือนห่มมันเนาะมันแหละ
ใช่
ค่ะแต่สวยนี่ก็สวยค่ะ
อืมสวย
สวยทุกผืน เห็นแล้วแบบว่าเอ้ยลายนุอะไรเขาเรียกอะไรนะคะ รักพี่เสียดายน้องใช่ไหม
ถ้าเอาสองผืนนี่เท่าไหร่
อันนี้ราคาหน้าร้านแล้วค่ะ
สามร้อย
ก็คือ
สองผืน
ร้อยเก้าสิบเก้าสองผืนก็สามร้อยเก้าสิบแปด
อืม ตกสี่ร้อยพอดีนะ
ค่ะ
อยากได้
ถ้าเกิดหมดล็อตนี้ลูกค้าสั่งเยอะๆก็เดี๋ยวเจะได้ก็ให้แฟดมาส่งค่ะ
สี จ้ะ
มาก็คือส่งทั่วไทยอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วก็เก้าถือว่าถูกนี่เอาอีกสักผืนได้ไหม เอาอีกสักผืนได้ไหม
เอามีลูกกี่คนคะ
สองคน
อ๋อกลัวเขา
เขาชื่อหมีภูกับหมูพี
อ๋อเหรอ อันนี้หมีภูพอดีเลยเนาะ
ใช่ หมีภูได้แล้ว
หมีภูกับหมูพีหมูพีคืออะไรเนาะ
หมูพีนี่ก็
เข้ามาดูใหม่ไหมคะ
น่า
หมู
เอาเอาเอา
หมีภูกับหมูพีมีน้องแมว
หมูพีหมีภ
อันนี้น้องูแมว
เขาลูกชายทั้งคู่
เดี๋ยวก่อนชอบสีอะไรคะ
ลูกชายทั้งคู่นะคะชอบเขาชอบสีแดง
อ๋อ ลูกชายนี่แดง
ไม่แดงก็เหลืองนะคะ
นี่แดง
ถ้าเอาออกมาดูเขาลายอะไรคะสีแดง
เดี๋ยวดูดูสีแดงในนี้มีไหมที่แกะออกมาเป็นอย่างนี้แดงเด็กๆก็ชอบเนาะน้ำเงินนี่ไม่ชอบ
ใช่ เขาชอบแบบเข้มๆลูกชายคนเล็ก
อ๋อแดงเข้ม
ค่ะเขาชอบ
เข้มเข้มเด็กผู้ชายเอาสีฟ้าไหมคะ
เข้มๆสีฟ้ามีแล้ว
อ๋อมีแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องเอาแดงอะแดงน่าจะเหลือสองผืน
เอาเหลืองก็ได้ม้าลายหรืออะไรก็ได้
อ๋อ แบบเมื่อกี้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จ้ะ ใช่อันนี้แหละค่ะ
อันนี้เหมือนม้าลายนะผิดแต่ตรงถอยแถบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกให้ดูไหม
จ้ะ
เผื่อจะชอบเพราะว่าเห็นเห็นชอบสีเหลืองแบบผืนนั้นเนาะ
ค่ะใช่ใช่
พยายามไม่ให้เปื้อนค่ะ
จ้ะ
แต่ต้องคุณพอลลี่สะอาดไม่เปื้อนคุณพอลลี่เช็ดเรียบร้อยแล้ว นี่
อ่าลายนี้ดีกว่า
ใช่เลย อันนี้หมุยเหมือนกันนะหมีอะไรแต่ว่าสีที่คุณชอบเลย
ค่ะ ค่ะ หมี
สีเอ่อออก
อืม
ออกเหลืองนะนี่จับดูค่ะนุ่มทุกผืนนะคะ
ค่ะนุ่มนุ่ม
นุ่มทุกผืนนะคะกว้างด้วยค่ะ
ค่ะ
กว้างหกฟุต
นะคะ นี่นะคะลายสวยนะคะ
หกฟุตนะคะเย็บขอบอย่างดีค่ะ
ค่ะ
เย็บขอบอย่างดีซักไม่หลุดลุ่ยนะเข้าเครื่องได้เลยค่ะ นุ่มนุ่มนุ่มจริงๆเราอ่าเนื้อผ้าเกรดเอเลยนะคะ
ค่ะนี่นะคะ สวยนะคะ
ไม่ใช่อ่าไอเนื้อบางๆแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นุ่มมากนะ
อ่าป้าบอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าสนใจก็ add ไลน์เบอร์นี้นะคะ.